ดีค่ะ วันนี้เราสองคนก็จะบอกเกี่ยวกับเว็บเกมโซนไทยเว็บนี้นะคะ ว่ามีอะไรบ้าง 1นะคะ ก็จะมี ID เกม
ตรงนี้เลยค่ะ
มีบัตรเติมเกม
ตรงนี้
มีสินค้าไอที
ตรงนี้ค่ะ
มีระบบชำระเงินง่ายๆ ระบบอัตโนมัติ 3 ช่องทาง
ตรงนี้ ตรงนี้
และที่สำคัญยังมีระบบสุ่มรางวัลบัตรเติมเกมมูลค่าสูงสุด 1,000 บาทด้วยนะ
ตรงนี้เลยค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะคะ
บ๊ายบาย
น้องๆ คนไหนนะครับที่ต้องการจะซื้อรหัส Free Fire หรือว่าต้องการที่จะขายรหัส Free Fire นะครับผมแล้วก็ยังไม่มีเพจดีๆ พี่มีเพจมานำเสนอครับกับเพจโซนเกมนะครับผมเพจนี้นะครับผมรับรองเลย การันตีนะครับได้จริง 100%ไม่เกรียนนะครับผมและที่สำคัญนะครับรหัส ID ที่นี่ราคาเป็นกันเองมากนะครับอย่าลืมนะครับผมพี่ขอฝากเพจนี้ไว้ด้วยล่ะส่วนลิงก์นะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ให้ใต้คลิปนะ เอาละครับผมก่อนอื่นพี่ต้องขอกราบสวีดัสสวัสดีเจ้าเลยหน้าฟีฟายที่เคารพรักทุกท่านด้วยนะครับผมและช่อง 1998ZA เยเกมมาดัฟฟักเกอร์กับพี่เด็กคนดีคนเดิมอีกเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะทำอะไรกัน ก็จะพาน้องๆนะครับไปหาโทเค็นใหม่พร้อมกับสอนเล่นกิจกรรมใหม่ล่าสุด รับของฟรีของ rare กันไปแบบยกเซิร์ฟเยเคบอกเลยว่ายกเซิร์ฟนะครับผมถ้าอยากรู้แล้วนะครับอย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe ไว้พี่ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารโอกาสดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับเมื่อพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยดีกว่าครับไป เอาละครับผมสำหรับกิจกรรมนี้นะครับน้องๆเราสามารถเข้าได้ที่ตรงนี้เลยนะครับไอคอนเลข3นะครับผมก็อันนี้ก็มันเหลือประมาณ 18 วันนะครับน้องๆคลิกเข้าไปเลยนะนี่ตรงที่เมาส์พี่ชี้นะพี่ชี้นะครับน้องๆว้าวเย้เก้เอฟเฟกต์โคตรอลังการเลยโหเมื่อกี้ใครเห็นมั้งเปิดตัวโคตรเฟี้ยวบอกเลย อันนี้นะครับสำหรับกิจกรรมนะครับผม Time Tuner นะครับผม ก็สำหรับกิจกรรมนี้คือความทรงจำนะครับประมาณนั้นนะประมาณนั้นนะก็กิจกรรมเริ่มตั้งแต่วันนี้นะครับวันที่ 13 ไปจนถึงวันที่ 31 คือสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะครับผมรายละเอียดกิจกรรมถ้าน้องคนไหนแบบเฮ้ยพี่ผมขี้เกียจฟังพี่คุยว่ะสามารถมาอ่านรายละเอียดกิจกรรมได้ที่ตรงนี้เลยนะครับคลิกเข้าไปเขาจะมีบอกเดี๋ยวพี่จะอ่านให้ฟังด้วย ห้วงเวลานะครับก็ขอต้อนรับสู่การเฉลิมฉลองครบรอบ 3 ปี มิติกาลเวลารับครับศูนย์การเวลาสำรวจการภารกิจสำรวจนะครับ นำมันมาใส่มิติกาลเวลาเพื่อสำรวจอดีตอันนี้ช่างมันพี่ขี้เกียจอ่านนี่ครับผมช่างมันนะครับเดี๋ยวเราจะมาแบบสรุปแบบสไตล์ของเราแล้วกันเนาะง่ายๆ ไม่ต้องไปแบบอะไรจริงจังสำหรับนี่เลยน้องๆคงจะเห็นนะครับเฮ้ยพี่ไปเอาโทเค็นฟ้ามาจากไหนตั้ง 5 อันเย็ดเคบางคนก็บอกเฮ้ยกูรู้แล้วเย็ดเคมึงไม่ต้องมาบอกกูหรอกกูรู้แล้วหาจากไหน <laughs> สำหรับน้องๆคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับผมนี่เลยโทเค็นฟ้านะครับเขาบอกว่าชิปสีฟ้าสามารถรับได้จากมิติห้วงเวลา ใช้สำหรับแลกของรางวัลในร้านค้ากาลเวลาเย็ดเคมีร้านค้ากาลเวลาด้วย อันนี้นะครับผมพี่บอกก่อนพี่ไม่ได้เอามาจากกิจกรรมในนี้เลย มันอาจจะรับในนี้ได้นะครับผม แต่ก่อนอื่นสำหรับอันนี้นะครับสามารถหาได้ในแผนที่เพราะว่ามัน drop ในแผนที่ถ้าอยากรู้แล้วเดี๋ยวเราจะพาไปหาในเกมกันพร้อมๆกัน1 2 3ไปโอเคครับผมก่อนที่พี่จะมาทำคลิปพี่ก็แอบไปเล่นมาแล้วแหละ <laughs> พี่ถึงรู้นะครับนี่เลยสำหรับโทเค็นนะมันจะ drop ตามสถานที่ต่างๆนะครับลักษณะหน้าตานะครับประมาณนี้เลยสำหรับโทเค็นชิปสีฟ้าไม่ต่างอะไรกับที่เราเห็นนะครับที่อยู่ในกิจกรรมฉลองครบรอบ3ปีนั่นเองแต่อันนี้นะครับเราสามารถเก็บได้ในแผนที่นะครับเขา drop แล้วนะครับตั้งแต่วันนี้เลยไม่รู้ว่า drop ไปถึงวันที่เท่าไหร่นะครับบอกก่อนนะสำหรับน้องๆคนไหนมีที่แนะนำอยากจะให้ไปหานะครับสำหรับโทเค็นชิปฟ้าเนี่ยสามารถคอมเมนต์บอกได้แบบเฮ้ยพี่โรงไฟฟ้าแม่งโคตรเยอะเลยเจอเป็นร้อยเลยเจ๊แค่ หรือว่าเฮ้ยพี่ผมเจอนู่นหอนาฬิกาเจอเป็นล้านก็ทักมาบอกได้นะครับเพื่อเป็นข่าวสารข้อมูลให้กับพี่ๆน้องๆเนาะว่าตรงไหนเยอะที่สุดนะครับอันนี้ก็มาหาอีกจุดหนึ่งอยู่ที่บริเวณโรงไฟฟ้านะครับเห็นไหมไอคอนลักษณะนะครับลักษณะอย่างอันเดียวกับที่เราได้เข้าออกกิจกรรมมิติห้วงเวลา3ปีฟรีไฟเลยนะครับนี่ก็สามารถเก็บได้นะครับแต่พี่ไม่รู้ว่าตานึงเนี่ยมันสามารถเก็บได้สูงสุดเท่าไหร่เพราะว่าพี่เก็บได้แค่3ปุ๊บพี่ก็ตายแล้วครับน้องๆเพราะว่าพี่กระจอกอะครับ <laughs> พูดซะแบบเสียหมาเลยดีครับอันนี้ก็แค่แบบเดินเล่นๆนะครับแบบชิวๆนะครับน้องๆเราก็เจอโทเค็นนะครับถึง3อันด้วยกันนะในบริเวณโรงไฟฟ้ามาพี่คิดว่าโรงไฟฟ้าก็อาจจะเยอะนะแต่จุดอื่นพี่ยังไม่ได้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโรงงานหอนาฬิกาหอสมุดตรงนี้อันนี้อันนั้นนะพี่ยังไม่ได้หานะครับก็สำหรับใครที่ไปหาจุดอื่นแล้วถ้าหาได้มากกว่า3สามารถคอมเมนต์บอกได้นะว่าตาหนึ่งอ่ะน้องเคยได้มากสุดกี่ชิ้น แล้วหลังจากเก็บไปแล้วนะครับผมก็ตายหาอย่างที่น้องๆเห็นนะครับ <laughs> แล้วก็จบเกมพอจบเกมก็ได้มาอีก3ชิปนะครับแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมกันดีกว่าว่าโทเค็นชิปฟ้าเอาไปทำอะไรได้แลกของฟรีอะไรกันอย่างเท่าที่น้องๆเห็นนะครับว่ามีทั้งหมด5ชิปนะครับผม แล้วก็มันมีชิปม่วงด้วยนะแต่ชิปม่วงเนี่ยมันยังไม่เข้ามาเท่าที่ดูในเซิร์ฟต่างประเทศมันก็แลกของฟรีได้เหมือนกันเนาะโอเคกิจกรรมนี้นะครับเขาบอกว่ามันเป็นกิจกรรมนี่กิจกรรมแบบบนเว็บทั่วโลกทั่วโลกนะไม่ใช่แค่ว่าเซิร์ฟประเทศไทยเซิร์ฟเดียวคือเขารวมกันทุกเซิร์ฟนะครับผมในส่วนของโทเค็นมันมี2อย่างนะครับคือชิปฟ้าอธิบายไปละอีกหนึ่งโทเค็นคือโทเค็นกาลเวลาโอเคโทเค็นกาลเวลาหาได้จากไหนครับพี่สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับก่อนอื่นนะครับน้องๆมาที่หน้ากิจกรรมตรงนี้เลยมาที่หน้ากิจกรรมตรงนี้เลยครบรอบ3ปี happy ไม่มี drop นะครับนี่สำหรับกิจกรรมนี้ลองหน่อยคนคิดบวกอันนี้กิจกรรมนี้สามารถรับตัวละครฟรีได้เลยนะครับมีทั้งหมด7ตัว8ตัวทำไมต้องให้รับนะครับผมบอกก่อนว่ากิจกรรมนี้ตั้งแต่วันที่13ไปจนถึงวันที่19นะครับอย่าลืมไปรับกัน ก็เพียงแค่กดรับนะครับผมทั้งหมดเลยกดตกลงไปกดตกลงไปให้หมดเลยนะครับกดรับมากดรับมาเมื่อรับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆเราก็กลับมาที่ในส่วนของหน้ากิจกรรมตัวเดิมเลยตัวเดิมเลย3ปี Free Fire นี่เอฟเฟกต์ว้าวตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้ดูนะครับผม <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับสำหรับวิธีการหาโทเค็นกาลเวลาเราไปรับตัวละครฟรีๆมา7วันทั้งหมด8ตัวแล้วไปที่ทีมสำรวจครับอ้าวมันไม่ขึ้นเย็ดเค ถ้ายังไม่ขึ้นไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่จะตัดภาพจากเซิร์ฟต่างประเทศมาให้ดูโอเคครับผมในส่วนของทีมสำรวจนะครับถ้ามันขึ้นมันจะขึ้นประมาณนี้นะเดี๋ยวพี่จะขออนุญาตรับของรางวัลไปก่อนนะนี่ก็เป็นในส่วนของเซิร์ฟต่างประเทศนะแต่มันก็ไม่แตกต่างกับประเทศไทยหรอกแต่คือตัวของประเทศไทยของพี่มันยังไม่ขึ้นนะครับผมก็กดตกลงไปและหลังจากนั้นนะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับไปก่อนนะเนี่ยมันก็จะได้โทเค็นห้วงกาลเวลามานะครับผมแล้วก็สำหรับน้องๆที่สงสัยว่าเฮ้ยพี่ตอนนั้นแบบพี่ไปรับตัวละครทำไมวะก็คือกิจกรรมนี้นะครับบอกก่อนมันต้องใช้ตัวละครค่อนข้างที่จะโคตรเปลืองนะครับเมื่อที่ใช้ตัวละครเปลืองแล้วเพราะว่าทำไมต้องใช้เปลืองนะครับมันต้องใช้ตัวละครออกสำรวจนะครับที่เข้าไปเนี่ยเขาจะใช้แล้วแต่เขาบอกนะครับอันนี้จะใช้ทั้งหมด3ตัวนะครับเห็นไหมมันจะใช้ทั้งหมด3ตัวก็คือเมื่อเราเลือกใครไปแล้วนะครับแล้วก็กดเริ่มได้นะครับหลังจากนั้นนะครับ3ตัวที่เราเลือกไปจะไม่สามารถใช้ซ้ำได้นะครับและที่สำคัญเวลามันก็จะลดลงเรื่อยๆนะครับเมื่อสำรวจเสร็จก็จะสามารถรับของรางวัลได้นั่นเองนะครับเห็นไหมมันจะมีภารกิจแต่ละภารกิจเยอะแยะเลยพี่น้องฝาแฝดนะครับการขยายตัวอาณานิคมผู้ก่อตั้งทั้งสองนะครับฐานทัพใต้ดินแล้วแต่ว่าออกสำรวจแต่ละที่เนี่ยก็คือมันจะใช้เวลาไม่เหมือนกันนะครับบางที่ก็5นาที3ชั่วโมง8ชั่วโมงแล้วก็ว่ากันไปก็คือเราต้องไปรับตัวละครมาก่อนที่หน้าแพลตฟอร์มนั่นเองนะครับผมเมื่อรับมาเสร็จแล้วก็เราจะสามารถมาทำภารกิจนี้ได้นะครับผมก็มันจะมีบอกนะอันแรกก็คือใช้3ตัวอันที่2ใช้2ตัวอันที่3ใช้ตัวเดียวเนี่ยมันก็จะแล้วแต่แตกต่างกันไปนี่เลยสำหรับวิธีการหาโทเค็นกาลเวลานะครับง่ายๆเลยใช่ปะล่ะ โอเคครับผมก็จบไปสำหรับวิธีการหาโทเค็นกาลเวลานะครับพี่ก็คงสอนแบบละเอียดถี่ถ้วนแล้วนะครับน้องๆหลายคนคงเข้าใจนะครับผมโอเคในส่วนต่อไปนะครับนี่ในส่วนของโทเค็นชิปฟ้านะครับอันนี้ก็คือแบบทุกคนนะครับทั้งประเทศเนี่ยรวมตัวกันหานะครับผมเพื่อแบบผ่านในการปลดล็อกในแต่ละขั้นปลดล็อกขั้นแรกอันนี้นะครับผมเขาจะต้องใช้ทั้งหมดหน่วย10ร้อยพันหมื่น10,000 ล้านโทเค็นชิปฟ้านะครับผมก็ตอนนี้ก็มีทั้งหมด 2,625 เท่ากับว่าตอนนี้ ทั้งประเทศมีแค่ 2,625 ชิ้นนะครับผมที่ได้เก็บมาแล้ว ถ้าครบ1ล้าน10,000 ล้านชิ้นเนี่ยมันก็จะปลดล็อกไปแล้วก็ทำไปทีละ step มาอันนี้มาอันนี้ประมาณนี้เนาะแล้วก็สำหรับของรางวัลเปิดมาเนี่ยเราได้รับเลยนะครับเป็นตาราสังหารแล้วก็ตัวสัมภาระเรียก airdrop นะครับกดรับได้เลยนะนี่รับไปเลยตริงเรียบร้อยครับรับแล้วมันก็อยู่ในกระเป๋านะครับแล้วก็เมื่อครบ2ปีเนี่ยพี่เคยอธิบายแล้วอันนี้ครบ1ปีก็จะได้รับในส่วนของรูปโปรไฟล์นะครับหรือว่าแบนเนอร์นะทั้งรูปโปรไฟล์แล้วก็พื้นหลังนะครับผมแล้วก็อันนี้จะไปไวๆเพราะว่าพี่เคยอธิบายแล้วนะครับเดี๋ยวน้องๆจะเบื่อแล้วก็ครบรอบ2ปีนะครับผมก็จะได้รับเป็นในส่วนกล่องดวงใจนะครับมานี่แอคกิ้งนะครับผมโคตรชื่อแบบเสมอเตยเลย โอเคครับผมแล้วก็ครบรอบ 3 ปีนะครับจะได้รับไปในส่วนของนี่เลยเป็นส่วนของปีแห่งการเติบโตนะครับกำเนิดใหม่อย่างแข็งแกร่งอันนี้จะได้รับไปในส่วนของ Money X Sensor นะครับผมก็เป็นเลื่อยนะครับเป็นเลื่อยแต่ไม่ใช่เลื่อยในเกมนะเป็นเลื่อยของ เขาเรียกอะไรอะ airboard นะครับ airboard เนาะประมาณนี้นะครับก็สามารถรับฟรีได้นะครับและในส่วนต่อไปแคปซูลกาลเวลานะครับผมนี่เมื่อเข้ามาแล้วนะครับมันจะใช้โทเค็นชิปฟ้านะครับที่เราหาว่าช่วยหาได้จากในเกมนะครับเพื่อมาแลกร้านค้ากาลเวลาอย่างที่เราได้อ่านกันเนี่ยเขาบอกเอามาใช้ในร้านค้ากาลเวลานะครับร้านค้ากาลเวลามีของรางวัลอะไรบ้างนี่เลยของรางวัลใหญ่สุดนะครับอันนี้เป็นเซตอะไรเอ่ยมีชื่อไหมอ๋อนี่เลยสำหรับเซตนี้นะครับได้รับไปแบบฟรีๆถาวรเลยนะครับและยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะครับอีกหนึ่งอย่างสำหรับของ rare คือ skin มอเตอร์ไซค์นะครับผมแล้วก็มีกระเป๋าด้วยนะครับอันนี้เป็นของ rare ทั้งหมดเลยนะครับนี่ของ rare นะโอเคเดี๋ยวเราจะทำการกดให้ดูนะครับพี่มี5โทเค็นชิปดูซิว่ามันกดได้หรือยัง1ครั้งนะปลื้มยืนยันที่จะใช้1ชิปฟ้าเพื่อแลกเปลี่ยนกดไป ปรึ้ง ว้าวสุดยอดไปเลยได้อะไรวะเปิดแบบโฮ โฮโฮได้รองเท้านะครับเปิดมาได้รองเท้า เป็นไงชิปแรกได้รองเท้านะครับชิปต่อไปได้อะไรมาดูกันต่อครับชิปที่2ว้าว ได้ AW 1วันนะครับมาต่อครับ โอ้โห เปิดมาโคตรอันแรกโคตรดีเลยนะทุกคนแต่เปิดมายาวๆรู้สึกว่าเหงาเลยทุกคนไม่ได้อะไรเลยสงสัยต้องไปเก็บเพิ่มนะครับผมโอเคก็ได้ทั้งหมด5ชิปพี่ก็ใช้ไปหมดแล้วนะครับอันนี้ก็แรกของรางวัลได้สูงสุดก็คือชุดนี้นะก็บอกแล้วนะครับน้องๆนี่ประมาณนี้นะครับสำหรับใครเนี่ยกิจกรรมบนเว็บเดี๋ยวกิจกรรมบนเว็บนะครับหมุนติ้วติ้วติ้วอ๋อยังเข้าไม่ได้นะครับกิจกรรมนี้น่าจะในส่วนของตัวผู้ชายนะเพราะว่าตัวผู้หญิงแจกไปแล้วในแคปซูลกาลเวลาแต่ตัวผู้ชายเนี่ยน่าจะอยู่ในกิจกรรมนี้เดี๋ยวต้องรอดูอีกทีนะครับสำหรับกิจกรรมอันนี้นะครับผมโอเคไม่เป็นไร ประมาณนี้เนาะในส่วนของกิจกรรมนี้นะครับผมแล้วก็ข้างในมีอะไรบ้างเอ่ยกิจกรรมใหม่ล่าสุดเลยก็นี่เลยเป็นพิเศษรับวันแม่นะครับรับไปเลยกล่องละ19เพชรนะครับรับไปเลยนี่มี ถาวรเลยนะครับสำหรับเจ้า skin นะครับเขาเรียก skin อะไรวะไอวอลแล้วก็ชุดนะครับผมอันนี้เป็นชุดกระต่ายนะครับ ชุดกระต่ายจอมซนแล้วก็มีหมวกมีกระเป๋ามีของเยอะแยะมากมายเพียง19เพชรมาลุ้นกันแล้วกันเนาะก็ของเกลือก็คือของเกลือมันก็จะเป็นโทเค็นเหรียญวันแม่เพื่อนำไปแลกเปลี่ยนได้นะครับนี่เอาไปแลกเปลี่ยนได้ตาม rate ที่เขากำหนดไว้ให้นั่นเองนะครับหนึ่งอย่างนะครับสำหรับความประทับใจในเกม Free Fire ทุกคนต้องมีใครแบบประทับใจอะไรกันบ้างนะสามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับสำหรับตัวพี่นะครับความประทับใจในเกม Free Fire นะครับก็คือจากปกติที่เราเป็นคนที่ไม่รู้จักกันนะครับผมบอกเลยเพราะว่ามีเกมนี้นะครับทำให้เราได้รู้จักกันนะครับไม่ว่าจะเป็น FC จากทางสปป.ลาวเพื่อนที่ทางต่างจังหวัดที่ไม่ได้อยู่ในจังหวัดเดียวกันต่างๆนานานะครับผมก็ ทำให้เราได้เจอกันเพราะเกมนี้จริงๆนะครับน้องอาจจะได้รู้จักพี่เพราะว่าเกมนี้พี่ได้รู้จักน้องเพราะว่าเกมนี้นี่คือความประทับใจหนึ่งในความประทับใจนะครับสำหรับเกม FreeFire เลยนะก็ทำให้เราได้มาเจอกันเย้เท่โคตรเศร้า <laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด subscribe และเจอกัน EP หน้ากันอีกเช่นเคยสำหรับ EP นี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย เอ้ย เอ็งนั่นแหละ เอ็งนี่มันแฟนพันธุ์แท้เลยนี่หว่าอย่าลืมกดติดตามและกดสั่นกระดิ่งข้าด้วยนะ แล้วเจอกัน EP หน้าวันนี้บ๊ายบาย